สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับแชมป์ KC Racing เหมือนเดิมกับเจ้า คิวซ่า ก็คือเจ้าตัวนี้ก็เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับว่าจะไปช่วยในเรื่องของการ ยึดตัวถัง ไม่ให้มีแรงสะท้อนขึ้นมาหาผู้โดยสารเยอะนั่นเอง ก็คือมันจะไปช่วย ลดแรงเสียดทานที่ช่วงล่าง รับแรงกระแทกมารับแรงกระแทกมามันก็จะอาจจะสะท้อนมาหา กับตัวถังและตัวถังก็ขึ้นมาถึงผู้โดยสาร ตัวนี้ก็ไปยึดตัวถังนะก็จะมีอยู่ประมาณ3จุดนะคันหนึ่ง แล้วแต่รุ่นจากส่วนเจ้า AVATR เนี่ยก็จะมี3จุดตัวบน1จุดข้างล่างอีก2จุดหน้าหลังโอเค ก็ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวิธีติดตั้งเนี่ย เป็นไงบ้างแต่เมื่อกี้ผมลองดูแล้วหรือเยอะอยู่หรือเยอะอยู่ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าไปครับลุย